วันนี้จะมาพูดถึง ดาวอังคารยอดขุนพล คราวที่แล้วเราพูดไปแล้วถึงเรื่องดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ เที่ยวนี้ก็เป็นดาวอังคาร ดาวอังคารกำเนิดของดาวอังคาร ดาวอังคารกำเนิดมันยังไงกำเนิดมาจากพระอิศวรทรงนำเอากระบือ แปดตัวมาป่นเป็นผงห่อด้วยผ้าสีชมพูปาพรมด้วยน้ำอมฤต ชุบชีวิตให้เป็น อังคารเทพบุตร มีร่างกายแข็งแรงเป็นเทพเจ้าแห่งความ เทพเจ้าแห่งสงครามและการบุกเบิก ดาวอังคาร จะมีสีวรกายเป็นสีทับทิมมีวิมานเป็นสีออกสี สีแดงทับทิม นะ ให้ส่งไปศึกษาไปไปรักษาเขาพระสุเมรุราชทางด้านทิศ อาคเนย์คือตะวันออกเฉียงใต้ ปรัชญาทางโหราศาสตร์ของดาวอังคารก็คือกล้าแข็งขยันทายอังคาร ส่วนทิศประจำของดาวอังคารก็คือทิศอาคเนย์ คือตะวันออกเฉียงใต้ ดาวอังคารจะมีลักษณะเป็นธาตุลม ตำแหน่งของดาวอังคารก็ตำแหน่งเกษตรประจำราศีเมษแล้วก็ตำแหน่งเกษตรประจำ ราศีพิจิก คุณสมบัติด้านบวกของ ดาวอังคารก็คือเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียกล้าตัดสินใจมีความขยันขันแข็ง มีความอดทนเอาจริงเอาจังจิตใจกล้าหาญ เป็นพื้นฐานของนักสู้ชอบการปฏิบัติ มากกว่า การคิดหรือพูด แล้วก็เป็นคนที่ชอบ การบุกเบิก อาชีพ เด่นๆของชาวอังคารก็มี พวกทหารตำรวจวิศวกร พวกศัลยแพทย์ ส่วนข้อเสียของดาวอังคาร ข้อเสียของดาวอังคาร ก็คือเป็นคนที่โกรธง่ายหายเร็วมุทะลุดุดัน บางครั้งก็ โง่แกมหยิ่ง เกรี้ยวกราดอำมหิต บางทีการทำอะไรโดยใช้อารมณ์ก็อาจจะนำมาซึ่งความเสียหาย ส่วนตัวแทนบุคคลของดาวอังคาร ก็จะหมายถึงคนที่ แข็งแรงบึกบึนอาชีพชอบการต่อสู้ก็คือพวกทหารตำรวจ พวกวิศวกรพวกคนใช้แรงแรงกาย แล้วก็คนที่ใช้ อาวุธ ในการประกอบอาชีพ เช่นอาชีพศัลยแพทย์ทันตแพทย์พวกเพชฌฆาตคนฆ่าสัตว์ หรือช่างตัดผม ส่วนสถานที่กับสถานที่ที่บุคคลเหล่านี้อยู่ก็คือพวกค่ายทหาร สนามรบตึกศัลยกรรม ถ้าเป็นที่โล่งๆก็เป็นที่ที่เนินเขาสูงไม่มาก ถ้าเป็นสิ่งของ ดาวอังคารจะหมายถึงสิ่งของประเภทที่เป็นอาวุธเป็นโลหะ เป็นสิ่งที่ทำด้วยโลหะ มีความแข็งแรงทนทาน มีความคม ถ้าเป็นอวัยวะนี่ดาวอังคารก็หมายถึงส่วนของศีรษะส่วนของใบหน้า ในเป็นส่วนของร่างกายในราศีเมษ ส่วนของร่างกายในราศีพิจิกก็เป็น เครื่องเพศ เป็นความแข็งแรง ของเครื่องเพศ โรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวข้อง กับดาวอังคารก็จะมีโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวกับศีรษะพวกความจำเสื่อมสมองช้าอัลไซเมอร์ ถ้าเป็น โรคภัยไข้เจ็บในราศีพิจิกก็พวก กามโรคพวกมือชาเท้าชา ส่วนอุบัติเหตุดาวอังคารก็อุบัติเหตุที่เกี่ยวกับ โดนของมีคม อุบัติเหตุทางรถยนต์ หรือว่าตายด้วยเพราะอาวุธชนิดต่างๆทุกชนิด ถ้าเป็นสัตว์ที่หมายถึงดาวอังคารก็คือสัตว์ที่ดุร้าย สัตว์ ที่เขาอนุรักษ์ไว้สัตว์ที่เขาใช้มาทำยาประเภท พวกแรดช้าง โคกระบืออะไรเงี้ย สัตว์ใหญ่ ถ้าเป็นพืชก็เป็นไม้เนื้อแข็งเป็นไม้ที่มี หนามแหลมคมเช่นพวกทุเรียนระกำ ถ้าเป็นสีตัวแทนของสีก็คือสีชมพู อนุโลมให้เป็นสีสีออกแดงๆได้บ้างแต่เป็นต้องเป็นสีแดงจางๆอัญมณีก็อัญมณีสีแดงๆก็มีเพทายมีโกเมน พระประจำวันของดาวอังคารก็คือพระปางไสยญาติ อักษรประจำวรรคก็คือจ่าฉาชยะ จอจานชอชิงชอช้างชอซอโซ่ชอกเชยยอหญิงจ่าฉาชยะ จริตของดาวอังคารเด่นๆเลยก็มี โทสะจริต มีความโกรธเป็นที่ตั้ง อารมณ์ที่แสดงถึงความโกรธความมุทุลุดุดัน อุปลักษณะของดาวอังคารก็แสดงถึงพลังอำนาจ ระบบประสาทคือคานประสาทการสัมผัสทางด้านอารมณ์ความรู้สึก ที่รับรู้จากการใช้พลัง ส่วนการโคจรของดาวอังคารหนึ่งราศีก็ใช้เวลาประมาณสี่สิบห้าวัน ทั้งหมดที่กล่าวมาคร่าวๆนี้ก็เป็นเป็นเป็น เป็นคุณสมบัติของดาวอังคาร ซึ่งทั้งหมดนี้จะต้อง จำให้ได้ โดยส่วนใหญ่แต่ละดาวก็จะมีคุณสมบัติประมาณสักยี่สิบกว่าข้อ ซึ่งถ้าใครจำได้ก็จะมีประโยชน์ในการทำนายทายทัก ในเรื่องการพยากรณ์ ต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ